สุขสบายดีพี่น้องจ้า มื้อนี้จอนนี่ก็พาพี่น้องเลาะท่งไปคล้องงัวจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไปซ่อนเบิ่งลูกปลาน้อยพร้อมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เสียงแหบแน่จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยสบาย อันนี้ก็คืองัวพี่น้อง ให้ไอ้เปิ้นไปอ้อย เพราะว่ามันอยากย้านจอนนี่ จอนนี่มาจับหลายเทื่อแล้วเนาะ มันเลยแตกตื่นพี่น้อง ให้ไอ้เปิ้นเพิ่นไปเอาแม่พี่น้อง ความรักงัวนะ ป๊าด ใกล้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย รักกะเดี้ยกะด้อ สิจับไปนะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินแล้วพี่น้องเอ้ย ติดหนี้เพิ่นหลายแล้วก็เลยจะจับไปขายใช้หนี้เพิ่นจ้าพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ค่อยสบาย เสียงแหบแหน่จักหน่อยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือของหลานซ่อนเมื่อกี้นี่ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย มีปลาค่อ ปลาดุกเนาะ ปลาเข็ง นี่จ้าพี่น้อง ก็พอได้อยู่จ้า
ได้บ่
บ่ บ่
มันคันคอ
โอ้ กูมาซ่อนมันอันนี้ โอ้
โอ้ ปลาดุก
เอ้า
ปลาดุกแปดเก้าตัวแล้วเด้อ นับเลยเด้อ
ตัวที่เก้าแล้วก็นี่
ฝากไว้บ่
เออ ฝากไว้เด้
ไอ้ฟดดี มึงฟดบ้านอยู่ ฟดปัญหา
นะ พาไปฟดใหม่ก็มา
ปลามันเอาอัน
มันอยากคิวจ้า
นี่จ้า พี่น้องคนมันซ่อน ซ่อน ซ่อน
ซ่อนซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ฮ้อนก้นไปนำ
เอาเลยครับ ปลาดุกอีกเลยเปิ้นเด้อ
เออ ใจเย็นๆ นะ เข่งนี่ก็บ่คัก ตรงเข่งนี่แบบมัน
คือสิฮักนะครับ โอ้ ปลาอิดไอ้เปิ้น นี่หลายปลาอิดเนาะ มันนี่แหละหายาก โอ้ ปลาดุกอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาดุก ปลาดุก ลูกปลาดุก ลูกปลาดุกนา
ได้แล้ว ได้ฟดใหม่แล้ว
โอ้ย เหี่ยซ้ำ
บ่เหี่ย
เหี่ยซ้ำ ไปปล่อยมาซ้ำเหรอวะ คือสิฮักนี่กูเคิงนะ
เออ
อ๋อ จะเหนียวอยู่
ปัดไปหาของกระเจ้าได้ใส่
ของเผื่อนะ
ของยาคัน เรา
เก่งเลย
เฮาย่างมาปลาอัน ลูกปลาเข้าเกือบเฮาก็เมื่อกี้นี่
สะออนลูกไปอีกนะ
เจ้าก็ซ่อนแถวเครื่องกลางกันไหม
ซ่อนเมื่อกี้ตอนแรกที่แรกเนาะลีเนาะ บ่บาฮอดบ้านเลยซ่อนนั่นน่ะ
ได้เอา ได้เอาเหรอ
เออ จะลูกปลาดุกเอาละ
เพิ่นซ่อนหาแต่ลูกปลาดุกเลยหาปลาน้อย
ไปเบิ่งเด้
โอ้ ไป
ได้แล้ว ได้แล้ว
ไปหยัง
ลูกปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้ว อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ลูกปลาอิดมันก็หลายเนาะ สะออนเด้
งัวเขาเจ้าคือจับง่ายแท้จ้ะ
งัวแม่เอาสิอันนี้ งัวเอาสิกับเรามันจะไปจับเรามึงเด้
จับยากกันบ่ เขาเจ้าบ่ได้เกิดเนาะ
บวกพี่น้องซองกันบวกจะล็อกจะแลก โอ้ ปลาดุกในโต๊ะเอาแซ่บนะ เอาใส่ข้าวบุ
เออ ปลาเข็งอันนี้ค่ะ
กันเลยเบิ่ง
นี่
โอ้ย
ปลาเข็งน้อย ตัวน้อย น้อย ต่อลูกปลาอีดในบ้านละป้ายสู จอกหนึ่ง 15,000 พุ้นเด้อ เพื่อจะได้จอกกู
อันนี้นี่ จอกหนึ่ง 15,000
ปลาอีดฮะ จอกไปเลย จอกพลาสติกฮะ
จอกอันรุ่นเก่าหั่นนะ
บ่แม่นจอกเฮากินน้ำนี่บ่
จอกเฮากินน้ำฮะ จอกยางตะกี้นะ ตัวนี้
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
จอกกระเต้าอันแก้แม่ก็ได้ปลากัดป่ะนี่
โอ้ ปลากัดตัวงามพี่น้อง ตัวสีเขียว
สามตัวนี้แล้วก็
ได้ปลากัด ปลากัด
เอาปลากัดไปเลี้ยง
เอาบ่
มาหนองมือกันเด้อ
ไปไป เราตำแคบนี่จะมีอยู่หอยเปิ้น
โอ้ หอนหอนว่ะ
จะซ่อนแล้วว่าแคมหลุมฮะ
คือว่าได้ไปอยู่ฮะ
ไปซ่อนแคมหลุมแล้วก็ไปซ่อนแถวแคมกอยางหั่นได้นะ โอ้ ปลาอิดนะ บอกไปหลายเปิ้น คือบ่เอาสะปลาอิดฮะ มันรอดวะ
แม่น ซ่อนหลายเทื่อก่อน
อ้าย อีงู
โอ้ย งู งู งูป่า
เฮ้ย เปิ้นเป็นตาย้านแท้
โอ้ย งูป่า
บ่ทำลายธรรมชาติดอก
พู้นพี่น้องไปซ่อนแถวพู้นกอยางเห็นบ่
ปลาดุกน้อยอันนี้ค่ะ
กับกออันแถวลมไม่ได้ ได้อีกแล้วปลาดุก
ลูกปลาดุก
อ้า น้อยก็ได้ให้น้อยบ้านี่นะ
ลูกปลาดุกน้อย
ลูกมัน
คนสามคนเอาเครื่องมาอันเดียวพี่น้อง พากันมาปาหมอห้องงัวบ่ได้ซ้ำ
เกือบดีแควออก
บ่คุ้มเลยเปิ้นเนาะ แควออกเนาะ
จับยากจับสายอีหนึ่งอีเอาแล้วก็ติด
สอง
โอ้ ตัว มาจากนางสาวลาวที่สองตัวบัดนี้
โอ้ย
บาทเดียว
เนาะ คนงามเนาะ ระดับนางสาวลาวแล้วเนาะ
อันนี้นะผู้จับ
แม่หยังก็ ลาว ลาว ลาว
นางสาวลาว
ปลาอีดกับปลานี่
เอายากยาก
ลูกอันนี้หลายแท้หลายว่ะ
แรงแรง
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
พายำ
เอาเลย
ได้บ่
บ่ได้ค่ะ
ลูกอันเขียดเหลืองหลายเนาะ
อ่ะ เอาไปอีก
อุ้ย แมงตับเต่า แมงตับเต่า
เต่าก็มันนะ
ปลาดุก ปลาดุกคือนี่แมงตับเต่า
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว บวกเก้า ใส่
นี่
โอ้ สามตัวบัดนี้
ได้แต่ลูกปลาดุกเนี่ย
ของแท้แล้วนี่สามตัว
นี่นี่ ระดับผู้ใหญ่ซ่อนเนาะ
พวกลูกอันเครียดเหลือง บ่ไปหลายเนาะ
นางสาวลาวซ่อนแล้วมันก็งามกันเนาะ
พระเจ้ากินก็เนาะลูกเขียดเหลือง
กินก็แซ่บเนาะ
กินก็ ได้หลายว่ากูสิออกกิน
ป้านี่นั่นหลายหลายว่าแต่ถ้าไม่ได้เอามันนี่ ลูกเขียดเหลืองซ่อนไปทางเลยก็เห็นเลย
โอ้ยอีแล้วปลาดุก
บาบาอ้าวลูกปลาดุกน้อยนี่
ก็จะพอออดแล้วก็ได้หลายตัวเติบเลย
เออแต่กูพอแล้วของกูฮะ ของนางสาวลาวก็นะคะ
ไปเอาเสื้ออันเสื้อไปคล้องเอางัวหอยเปิ้ลอันนี้ก็เอาเสื้อไม่แซ่คล้องเอา
อ๋อมันเห็นมันแซ่ให้มันแล่นจนตีสิ้นแหละ
ห กเออละ
พวกท่านแหละเปิ้ลมีแล้วแหละพวกนี้เนี่ย
พ่อบอกลูกมันบอก
แต่ท่านแม่อันเพิ่นแล้วอยู่นี่นะ
ตอนนี้นะแง่งนะพึ่งอยู่
อืม
เออ
มันก็บอกอยากเข้า
ยิบติดไว้เนาะยิบก้น
เอาพลมายิกนี่นะไว้นะ เนี่ยมันพึ่งอยู่นี่นะอยู่นะ
ให้ไปนำมึงลูกอันไหน มันก็เอาเลยลูกอันเครียดนี่ฮะเอาลูกนะ
ลูกขวกนี่
แม่เต้าสิออกนี่
กิน
กูนี่กินฮะ
กินเป็นเลือดออกเลยฮะ อีลืม
เพลงมักก็ยังแซบก็ฮะลิใต้มันจะของแซบเนาะพี่น้องเนาะ ลูกอันเครียดเหลืองอีกตัวแซบลูกหวกอีกตัว ลูกหวกของเครียดเหลืองจ้าพี่น้อง
เห็นบอกเอาโมโมหวกไปฝากป้า
มากินอ่ะมันข้าวน่ะ
มูจะของแซบเนาะเปิ้ล
เห็นเลยมันข้าวกูละข้าวบุดเดียวเบิด
ข้าวเดียวข้าวเดียวเบิด ก็ขึ้นมาได้บ่โอ้ยแต่ลูกเครียด
แม่บอกกินลูกมันก็บอกกิน
ได้บ่ได้บ่
พ่อแม่ก็ว่ากินมันกินว่า
ได้บ่ได้บ่ ลุ้นกันจ้ะพี่น้อง
บอกว่า
ได้ก็ได้ลูกที่เหลือง
แม่เครียดมันนะ แม่ลูกเครียดหลายเท่าไหร่ว่าลูกเครียดฮะ
ไปทางลูกบุจุ
ไปไปนำไป
ต้องมาเอาลูกเครียดท่านโบ
บวกนี้ลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่
ปลาเนาะ
จั่ว ได้แม่หรือได้ลูก
เอาได้ปลามัด ได้ปลากัด
ได้แม่หรือได้ลูก ปลามัดว่ะ
มัดน้อย
ปลากัด
โอ้ลูกเขียดเหลืองตัวปลากินใหญ่
หวกตัวหวกน่ะ
มัดบ่ได้นะมันนี่นะ อยู่
จั่วขึ้นมาโอ้ลูกปลาดุกพี่น้อง ป้าแต่มีตัวซ้ำนี่ปลาดุกเนาะ มีแต่ตัวซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ละตัว ไปอ้อใส่อันข้าวไหม้พี่น้องแซ่บแซ่บเด้
ลูกอันนี้นะ
มาสิเอานี่
เอา
ป้า
เอา
ผมยังกระหม่องก็มีบ่ใส่แอปเปิ้ล
เอาเสื้อตัวละตัวนี้บะ
นั่นแหละ
เอา
งืด
เอาไปที่เกือบจัน
กระหม่องมีก็บ่
ลูกขี้เหลืองกับลูกกบลูกเขียดกับเอาโลด
จักตะกบตะเขียดเลยฮะ
เด้ได้อีกแล้ว
โอ้ เด้ ปลาดุกปล่อยเปิ้น เด้ ซ่อนแป๊บเดียว ลวกเดียว
นี่งัวมันก็อยู่นี่เบิดบ่
งัวกูอยู่นี่สองโต
ตัวเดียว ตัวเดียว สองโตก็ลูกมัน
เห็นมันบัก
ยังหามานี่อยู่ สรุปเลยอีหลี
พู้นอยู่ฟาร์มพู้น ตัวนี้มันแตกโมซื่อๆ มันอยู่นี่เลย
มันจะไปแล้วปะคะ
ไปแล้วมึงจะเอาไปบ่ บ่ไป
ได้อยู่บ่ ฮะ
ได้เหื่อเข้าตา
ได้เหื่อ
มีเหื่อย้อยเข้าตา
มาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเพิ่นซ่อน ได้อยู่วะ โอ้ย สิหิม โอ้ย บ่ได้พัด เบิ่งแต่มาดการซ่อน
พักตัวนี้ซ่อนนี่
เออ มันเขิงอะคือห้า <laughs> เขิงพึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับอ่อนๆ ก็สิหัก ไม่เป็นเลย
ควบอยู่ข้างใน
ควบอยู่กันเลย
อันนั้นอยู่แคมหนองซา เอามือเบื้องนั้นนะ
เขิงเพนเลย
เขิงนี่แล้ว
บ่มีอยู่กันเลย
นี่ก็ไปขึ้นมาดิจ้ะ
หลุมซากันเลย
หลุมซาฟาดนี่คือ
เออ อยู่บนหัว อยู่ใต้ผ้าหัว
บ่ นี่นะ อยู่อัน หูหนองซาตัวนี้อยู่นี่นะ
นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ วิธีการซ่อน โอ้ ได้อีกแล้วพี่น้อง เอาให้ได้พอเด้อมื้อนี้นะ
ยังเลย ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ
เอาให้พอหมก หมกกะแซ่บนี่พี่น้อง หมกใส่ผักอีตู่
ฟังผู้ชมอยากนอนแล้วกู
ไปเอาเครื่องมาเละอยู่กันเลย อยู่บ้านเลยเปิ้น
หน้ากันครูชุดตวน
สิฮู้
ปากไปมึงริมไม้นะ
จ้าแม่เจ้าฮู้
แค่หลังกะสีนะ
ตามแม่เจ้าฮู้ค่ะ
เอ้า
นี่จ้าพี่น้อง เบิ่ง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  โอ้ ปลาดุก ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ดำๆ อึกลืออยู่ ดำคือไอ้เปิ้นเลย
บ้า ไอ้เปิ้นขาวไปนี่ว่าไอ้เปิ้นดำ กล้าเว้านะ
กล้าแล้วเนาะ
ข่อยละคนขาวปานนี้ มันทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งยั่ว ยังมาเว้าข่อยดำ
นี่จ้ะพี่น้อง วิธีการซ่อนแบบธรรมชาติจ้ะ มาคอกงัวกับบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วผู้ยุบนี่บ่เกือบตาย
เกือบมันเตะติ เกือบเขี้ยวออก
ขาไม่รีเลยยกขึ้นไปทางสองตีนเลยทางหลังฮะ
เป็นแต่หัวแล้วนะ
ไอ้
ได้บ่
อ๋อ ลูกเขียดสักวันหนึ่งดิ เอาไหม ลูกเขียดหลายหลายว่า
อ๋อ บ่ลูกเขียดตั้งหลายนะอยู่นี่นะ ลูกฮวก
โอ้ ปลาดุก นี่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องจ๋า
โอ้ ได้ลูกปลาดุก
ปลาดุกจ้า นี่
อีกหนึ่งก็ปักมือจับ
ร้อยบ่จับติด เอาติด อันนั้น โอ้ นี่ก็ปลาดุก
ป๊าด หมานแท้
หมานลูกปลาดุกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็ง หมานขนาด
หมาน หมานว่า
เห็นพี่น้องปลาเข็ง ลูกฮวกก็หลายหลาย นี่ลูกฮวก ลูกปลาดุก ลูกฮวกนี่ หมานขนาดเลยพี่น้องจ๋า หมาน หมาน หมานเลยนะ ฝนตกเมื่อคืนใช้ได้เลยพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกเมื่อคืนแฮ่งสิได้หลาย
อยู่นี่มีแต่ลูกปลาดุกนะ
ต้องมาซ่อนตอนน้ำข้นๆ ดิ
เห็นเขาเจ้ามาอยู่แต่นะคะ ฝนตกแล้วมันนั่นเบิดละ
ตกน้ำมันหลาย น้ำข้นแล้วมันข้นอยู่ได้ดี ประมาณนี่จ้า พี่น้อง ซ่อนแป๊บเดียว ตัวนี้ฟ้าวอันเมือบ่สบายอยู่แต่พี่น้องบ้า อันนี้เบิ่งปลาค่อพร้อมเลย
ดู
นี่จ้าพี่น้อง ปลากัด ปลากัดพี่น้อง นี่ ตัวงามๆ เลยปลากัด ได้ก่อ ไปเมือ บรรยากาศจ้ะพี่น้องจ๋า ท้องไฮ่ท้องนาฝนก็คือสิตกจ้ะพี่น้อง <coughs> ฟังจากเสียงเจ้านี่ก็ฮู้ว่าบ่สบาย แต่ก็จำเป็นพี่น้องเอ้ย เป็นความทุกข์ความยากจ้ะพี่น้อง แต่ก็อยู่บ้านเฮาอุ่นสบายใจจ้า ทีนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็กราบคำว่าสบายดี สวัสดีครับ